สวัสดีครับ มาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วิดีโอนี้ก็ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้มาลงทุนนะครับ เป็นการจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลย ทองคำวันนี้เมื่อวานนี้มี time frame day นะครับ ปิดไปในรูปแบบของเป็นแท่งเทียน ต้องบอกว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ก็เป็นเป็นเป็น pin bar นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า day เนี่ยก็จะมาชนที่แนวรับที่อยู่ ด้านล่างนะครับ ที่เราตีเส้นไว้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งเก้าห้าสองห้าสาม นะครับในโซนโซนนี้นะครับ ก็มีการ test ลงมานะครับ ก็ ส่วนราคาทองคำเนี่ย ถ้าเรามาขยายดูใน time frame สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นว่า แนวรับที่สำคัญของเขาเนี่ยอยู่ในแนว หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากทะลุลงมาเนี่ยก็มีการ ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็มีการ ลงมานะครับ ดีดกลับลงมาเพื่อ test กับแนวรับด้านนี้นะครับ แต่ว่าไม่ผ่านก็ตอนนี้มีการเด้งขึ้นไปนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ก็จะเห็นว่า กรอบของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็คือเป็น กรอบจะอยู่ในแนวประมาณนี้ ครับ หนึ่งเก้า เจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ข้างล่างก็จะอยู่ในแนว หนึ่งเก้าห้าสอง ประมาณนี้นะครับ กรอบ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นราคาประมาณนี้แล้วด้วยตัว อาร์ เอส ไอ เขาก็ไม่ได้มีการทำ oversold หรือว่า overbought นะครับ กรอบก็จะไม่ได้ชัดเจน มันก็จะเป็นการอ อยู่ในช่วงพักตัวซะมากกว่านะครับ นี้เรามาดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย time frame หนึ่ง ชั่วโมงก็จะเห็นว่าหลังจากที่เขาวิ่งไปเป็นเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับ channel นะตอนนี้ก็มีการ หมดเทรนนะครับ วิ่งหมดเทรนก็คือจะหมดรอบ channel นี้แล้ว ตอนนี้ก็น่าคิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการ พักตัวนะครับ อันนี้ในการพักตัวของเขาเนี่ย ถ้าเรามองจากภาพใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นทิศทางของขาขึ้นอยู่ นะครับ แล้วก็ยังมีข่าวของอเมริกาที่ เพดานชำระหนี้นะครับ อาจจะมีการผิดชำระหนี้ แนวโน้มของทองคำเนี่ยยังมองว่ายังเป็น ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพียงแต่ว่าเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะจนแทบจะถึง all time high ทีนี้ พอมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า แรงซื้อเนี่ยมันก็จะต้องหมดลงไปนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อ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 มาเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเงินมันก็ต้องหมดนะครับ พอเงินมันหมดมันก็จะหมดแรงซื้อแล้วก็ต้องมีการย่อตัวมีการทำกำไรมีอะไรเงี้ยออกมานะครับ แนวโน้มของผมตอนนี้ก็จะเป็นการพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อทีนี้เราจะเล่นเนี่ยเราก็จะดูในกรอบราคาของ time frame สี่ชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าสี่ชั่วโมงที่เราขีดไว้ก็จะเห็นว่า อ่ามันก็จะอยู่ในช่วง นี้นะครับกรอบทีนี้ การที่จะเล่นก็คือผมก็ถ้าตอนนี้เขาขึ้นมาประมาณนี้มีแท่งเทียน pin bar เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้แนะนำให้ sell ลงมานะครับเพราะว่า จุดที่มันน่าที่จะเล่นก็คือ ต้องลงมาช่วงกรอบแถวๆนี้นะครับเป็นการ sideway พักตัวเพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ในการพักตัวลงมาก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันหลุดกรอบจากที่เราคาดการไว้ก็คือ ถ้ากรณีที่เขาลงมาตรงเนี้ยแล้วเรา buy ตรงจุดนี้นะครับที่ประมาณหนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับเรา buy ขึ้นไปแล้วมันยังทะลุลงมาอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยที่มันเป็นแนวรับที่สำคัญเนี่ย ถ้าเขาลงมาอยู่เนี่ยยังสามารถรอเขา rebound กลับขึ้นมาเพื่อที่จะปิดแล้วก็หาโอกาสเข้าใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น จุดที่ น่าจะเป็นแนวรับแล้วจุดที่น่าซื้อที่สุดเนี่ย ก็อยู่ในช่วงหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าห้าศูนย์โดยโซนโซนนี้นะครับถ้าเขาทะลุลงมาไม่ได้แรงมาก นะครับถ้าเขาทะลุลงมาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีแท่ง แดงแปดเมตรลงมาเนี่ยนะครับแล้วมันค่อยๆสไลด์ลงมาเนี่ยมันก็ยังมีมี โอกาสที่จะ rebound กลับไปได้สูงแล้วเรายังปิดได้อยู่โดยที่เราอาจจะมามารอรับ ล่างๆในโซนหนึ่งแปดขออภัยหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ย แล้วก็ไม่ให้มันดีดขึ้นไปแล้วก็ปิดนะครับได้ก็ แนวโน้มของทองคำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับไม่ได้มาทำนานก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ